สรุปกิจกรรมเด่น จังหวัดพิษณุโลก ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นด้วย พิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ณ ศาลาประชาคม ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก โดยมีท่านทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธี ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายเป็นพระราชกุศล และพิธีทอดผ้าป่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบทเพื่อการช่วยเหลือเด็กที่ขาดแคลนในพื้นที่ จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ณ ศูนย์พัฒนาทักษะและคุณภาพชีวิตคนพิการ ทางสติปัญญาจังหวัดพิษณุโลก ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมืองพิษณุโลก โดยมีพระเทพรัตนมุนี เจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีผู้ร่วมบุญกุศลมากมาย ทั้งภาครัฐ เอกชน ภาคประชาสังคม ร่วมสมทบทุน ยอดเบื้องต้นกว่า สาม ล้านบาท สร้างรั้วและป้ายชื่อศูนย์ พร้อมรับบริจาคต่อเนื่อง ผ่านบัญชีมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย สนับสนุนพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการทางสติปัญญาของจังหวัดพิษณุโลกวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และกล่าวคำถวายราชสดุดี เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันจักรี ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ อำเภอเมืองพิษณุโลก เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ประธานบวงสรวงสมโภชศาลหลักเมือง จังหวัดพิษณุโลก ณ ศาลหลักเมืองพิษณุโลก โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น เสริมสิริมงคลให้กับจังหวัดเป็นประจำต่อเนื่องทุกปี สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ เวทีคอนเสิร์ตศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก ท่านทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานพิธีเปิดงานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ร่วมงานจากทั้งภาคราชการ เอกชนและพี่น้องประชาชน งานนี้จัดยาวต่อเนื่อง สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายน เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ และเผยแพร่พระเกียรติคุณ รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม เลียบวัดเคียงวังและโรงหมอยาภายใต้โครงการส่งเสริมกิจกรรมท่องเที่ยว เชิงสร้างสรรค์ ออกร้านจำหน่ายอาหารผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นกว่าร้อยล้านค้า และกิจกรรมศิลปะวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตราตรึงใจกันทุกครั้ง สำหรับการชื่นชมการแสดงแสงเสียง ชุดพิษณุโลกงามเรืองฟ้า เทิดกตัญญูตาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ณ บริเวณวัดวิหารทอง พระราชวังจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ช่วงควบคุมเข้มข้น เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน เริ่มต้นเปิดศูนย์ในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา โดยนายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานเปิดศูนย์ ณ จุดพักรถแขวงทางหลวงจังหวัดพิษณุโลกทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ด พร้อมจัดกิจกรรมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ กิจกรรมหมวกเก่าแลกหมวกใหม่ สร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนน ต่อจากนั้น สิบเอ็ด เมษายน ณ โดมศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก นายทรงพลวิชัยขัดค้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นตัวแทนกล่าวขอพรในกิจกรรมมหาสงกรานต์ สองแควแลอดีต จัดโดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกร่วมกับหลายหน่วยงาน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยในเทศกาลสงกรานต์ มีพิธีรดน้ำดำหัวขอพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ท่านนายกเหล่ากาชาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสามท่าน แม่ทัพภาคที่สาม ผู้นำองค์กรท้องถิ่น พร้อมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ขบวนแห่พระพุทธชินราชจำลอง การแจกขนมไทยให้แก่ผู้ร่วมงานโดยดอกเตอร์เปรมฤดีชามพูนท กล่าวถึงความภาคภูมิใจที่สงกรานต์ไทยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมของยูเนสโก สิบสอง เมษายน เวลา เจ็ดนาฬิกา ณ วัดตาปะขาวหาย อำเภอเมืองพิษณุโลก นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาด จังหวัดพิษณุโลก และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีสรงน้ำพระ สรงน้ำเทพตาปะขาวหาย มงคลสงกรานต์ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระมหาพิชัยธรรมวโสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สิบสอง เมษายน ณ ลานพระอัฏฐารส วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร นายทวีเสริมภักดีกุล เป็นประธานพิธีสรงน้ำพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระเทพรัตนโมลี เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมพิธีเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์เสริมสิริมงคล โดยปีนี้มีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ร่วมประกอบพิธีจำนวน สิบหก รูป สิบสาม เมษายน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันสงกรานต์ ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร โดยมีข้าราชการและประชาชนร่วมพิธีจำนวนมาก ในวันเดียวกันเวลา สิบเก้านาฬิกา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวทีสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดพิษณุโลก ลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ณ ตลาดทรัพย์ไพวัน อำเภอวังทอง กำชับการระมัดระวังการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่บุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และช่วงเวลาการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นอกจากนี้ยังลงพื้นที่น้ำตกแก่งซอง เพื่อกำชับมาตรการความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว เน้นผู้นำท้องที่ท้องถิ่น เรื่องการบริหารจัดการขยะ รวมถึงการซ่อมแซมสะพานแขวนเพื่อความปลอดภัย และก่อนจะปิดศูนย์ไปในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สรุปปิดท้าย มีผู้บาดเจ็บ เก้า รายเสียชีวิต สิบ ราย สาเหตุหลักมาจากการขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดและดื่มแล้วขับ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลก และเว็บไซต์จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ